เพื่อนๆ หน้าร้านเงียบแก้แบบนี้ค่ะ ถ้าคุณเป็นเจ้าของธุรกิจนะ แล้วมีหน้าร้านแต่ยังไม่มีร้านบนโลกออนไลน์นะคะ ให้คุณนำธุรกิจของคุณขึ้นมาบนโลกออนไลน์ โดยการเปิดเพจทางช่องทางต่างๆนะคะ มีทั้งแอปดำแอปแดง แอปฟ้า แอปสีรุ้งหรือสีชมพูนะคะ แล้วก็มีแอปเขียวด้วยนะ แล้วก็ถ้าคุณมีเว็บไซต์ด้วยก็จะยิ่งดีเลยค่ะ โอเค ก็ถ้าคุณเป็นเจ้าของธุรกิจ แล้วธุรกิจของคุณบนหน้าร้านเนี่ยกำลังเงียบอยู่นะคะ ให้อย่าลืมมีหน้าร้านบนโลกออนไลน์ด้วยค่ะ เพราะว่าตอนนี้ถ้ามีธุรกิจหน้าร้านอย่างเดียวแล้วยังไม่มีออนไลน์นะ คุณจะเสียเปรียบคนที่มีออนไลน์ด้วยแล้วก็ออฟไลน์ด้วยนะคะทุกคน ก็ถ้าใครอยากจะรู้วิธีการทำยังไงที่จะนำธุรกิจของคุณขึ้นมาบนโลกออนไลน์ได้นะ สามารถทักครูโซเฟียมาได้ตามหน้าจอนี้ค่ะ ครูโซเฟียสามารถสอนคุณเปิดเพจช่องทางต่างๆ ได้ แล้วก็สอนคุณจับมือทำคอนเทนต์ได้นะคะ